สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้า มากินตำหมักถั่วพี่น้องมื้อนี้ยามแรงๆเนาะเพิ่งเนาะ
เอาอย่างนั้นให้บริส่งได้ก่อนขายบายไปก็เอาไปขายหมด
แล้วก็ปิ้งหมูพี่น้อง แล้วแกงหน่อไม้หมูเว้นนี่แหละพี่น้องมามากินนำกันหมดสุขุสุคนมีต้มอึ่งน้ำกำลังอุ่นอยู่พี่น้อง สบายดีพี่น้องมา
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
กินข้าวนำกัน
สบายดี
มา
ข้าวพี่น้อง
ข้าวเหนียวแล้วข้าวเนี่ย
เอาข้าวเหนียว
บริจอดดนแล้วข้าวเหนียว
จอดจนเลย สบายดีพี่น้อง
เขาแล้วเบิ่งก้านพี่น้องก้านนี้เบิ่งลองก้านเบิ่ง คักสิบ่มีดอกฝนตกสองเทื่อสามเทื่อแล้ว
มันไม่กินอึ่งเนี่ย
จะไปกิน
อมนบ่วะ
อืม
อมนกินข้าว
ต้มต้มเอื้อง
ต้มอึ่ง เออ เออกินข้าวแล้วเขาก็สิไปแล้วนี่ เออ
มันคือร้านมา
อืม <laughs> บักทำมันจะได้บ่บักทำอ่ะ น่ะไปแล้วอืม
อืมฝนบ่ตกเรียกมันได้แล้ว
เออ
แต่ว่าอึ่งออกมามันคือบ่น้ำขัง
เบิ่งในคลิปเป็นตาอยู่ในคลิปมันพูหนังเนาะคลิปเนาะคลิปเต็มอยู่โอ้โหเอาสอบไปได้เลย
<laughs>
เวอร์ลายอย่าเวอร์ลาย
แองร้ายหมดนี่
แบบประตามหัวควนเนาะ หัวควนมันสิได้บ่มันว่ะ ห้องหยอกกันพี่น้องเลยโอ้เอากระสอบไปผัวจะไปการอื่น
ตัวเขาเองยังบ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่
โอ้โอ้เอากระสอบแบบที่เฮาเอาแค่
ก็สามเพราะ
เอากระซ้ำไปถอยบ่ถึงห้อง
คำว่ามันเห็นได้ว่าตัวหนึงสองตัวนี่สิรอการโดนๆอยู่
มีกำลังใจอยู่ มันต้องออกเนาะ
เขาบ่เห็นเลยเนาะ
เพื่อนเพื่อนเนี่ย ไปหลอกก้านพี่น้อง บ่มี ก้านแบบว่าออกมามาผสมพันธุ์แล้วก็กับเขาอันนะผมคืน
เขาเบ้า
ฮะ
เขาบอกอ่ะ
อืมเขาเบ้า อึ่งนี่ ให้ดับบ่ดับพี่น้องเพราะว่าโต้หนึ่งออกไข่นี่ ประมาณ สามสี่พันเนาะเอามือใส่ก่อน
กลัวแล้ว
มันบ่เฮาเอาบ่หมดดอกเพราะว่าป่ามันกว้าง นอกจากว่ามีแบบว่าเขาปลูกพังเนาะปลูกแบบปลูกอ้อยปลูกหยังแหละมันเอาเนื้อที่มันไปแบบบ่อนบ่อนบ่อนมันอยู่อาศัยอะนะแล้วตายพี่น้องนั่นน่ะ สูญพันธุ์
เขาดุดเลย
เออเอาดุด
คือเชฟปูนบ่มีเลยเลย
แบบเขาเอาแบบธรรมชาตินั่นแหละ บ่ดับ นอกจากว่า บ่อนเคยอยู่แบบเพื่อน
เก้าตลาดตลาดเชฟปูนนะมาไปเถอะ สัตว์ป่าบ่หมูเขาขายหมูน้อย
แล้วซ้ำไปจะนั่งรถไปประมาณสองโมงอ่ะพี่น้อง พอไปหาคิวรถนะเขาเอาเบอร์โทรแล้วรถเขามาฮอดเขาจะโทรหา
ประมาณตีสอง
ตีสองบ่
เขาจะนอนปากกระเดินเหมือนมันนอนแล้ว ถ้าไปเลยนอนอยู่รถเลย
นอนเลยแล้ว
ตื่นเต้น นอนบ่หลับอะไรนะ ไปตัวใดตัวหนึ่ง
มันมาดิ่งเกมเด้อนอนพักผ่อนรถมาตะกอนเนาะ
ตื่นเต้นเนาะ
นอนบ่รับอยู่ไทยนอนบ่รับเลยมันมา ไปเวียงอะไรมาเออมาไปเวียงเลยนอนบ่รับ
ไปบ้านนะ ไม่บ้าวะ
ไม่เลย อาจจะเกตเสียงรถเขาไปอยู่นะในการอยู่นะ
อืมอืมอืม
อันนี้ ไปบ่อนน้องเอาเอาคือก้านมาขึ้นเด้บ่อนมันบ่อนนั้นมันมาขึ้นมันมีน้องน้ำอีก นี่คืออะไรครบ
บ่มีหัวจีนพะลงเลย
เขายังบ่ฮู้มัน
ตอนนั้นมาหลายผม หรืออาบโค้งกันก็มีนี่ขึ้นมาบอกไปก่อนเพิ่นย่างขึ้นมาปะเฮาสองคนเพิ่นขึ้นขึ้นไปท่าเด้อเพิ่นย่างขึ้นมายังโคป้าเป็นตลาดมาไกลๆนี่เพิ่น
บอก
บอกขึ้นนะป่ะอ้าวไปอย่างตัวบานลงเลย พากันตอนนี้ผมเลยเปิดอย่างอย่างอย่าง
น้ำผ้าเปียกให้ผ้ารับนะ
อืมพาเปียกถือโทรศัพท์อยู่อ้าวขึ้นขึ้นขึ้นมาไว้ป่ะ
ตอนแรกไปบ่เห็นไผแล้วเสียงเพื่อนก็มิดล่ะไปไกลแล้วสิ ยังเห็นเออเห็นเอิ้งตัวนึง โอ้เขาแล่นไปเอาเอิ้งมาก็แล่นมาเลยว่ะ
ลงลงทีมครับบ่ลงทีมเขาจะได้ลายเนาะมันวนเวียนแถวนี้ บ่ไปใช้อึ่งอ่ะมันอยู่หม่องเดียวไง
ไอ้เป้หายลง
มันขึ้นมันขึ้นแล้วก็เขาจับเอามาใหม่
หลงทางเชื่อใจบ่ได้แล้วนะ
นวดนายพรานบ่ได้เลยนายพรานเนี่ยบ่พลาด หยุดก่อนนะว่าล้มกันมันดัง สัตว์จั่วจั่วจั่วทางนี่มาหยุดก่อนล้มกันก่อน ข่ายของพี่เขา
โอ้
ไอ้นี่แหละ
พิมพ์กันจึงว่าก็ได้
ท่านว่าเอาเลยให้เข้าป่าให้เลิกให้เลิกว่ะ
พอๆกันนั่นจะเอาไปน้ำกันเออ
อ่ะก็ไปนำกันว่ะนึกนึกก็มานำกันลงก็ลงนำกันบ่บ่ป้าดอกว่ะเพิ่นก็ยัดสดๆทางนั้นก็แล่นตามอีก เออดาว่าฮู้ดาฮู้ดาท่านก็เอ้าฮู้ก็ฮู้ไปเอ้า สุดท้ายไปตามคนแถวน่ะจังกันกลับมาคืนว่ะสะท้อนบ้านบ้านนาจิริพุ่นแล้วสะท้อนสวรรค์พุ่นแล้ว นี่มันอันโรงโรงงานนี่เด้ไปบิ๊กนี่
เหมาะ
อืมกบมา มันมืดมันบ่เห็น
เฮ้ยอันน่ะไปแล้วเอ๊ะจะนะ
ครับกลางเว้นเนี่ยเออเสื้ออยู่เนาะมัน กลางเว้นยังเคยลงเทื่อหนึ่งนะไปหาเห็ด
กิมกับไปเอาน้ำตู้เย็นนู่นล่ะ
กลางเว้นน่ะเราบ่ย้าน
อืม
กลางคืนน่ะโว้ย หากแต่มันคุมื้อมันเป็นแบบ อันนั้นพี่น้องเป็นฟาร์มฟาร์มเป็ดพันไก่อะนะ
ลืมฮะ
อืม เนาะ เอาไป
บึ้ดแล้วมันยังเป็นป่า
อนาคตก็ย้านย้านบ่มีบ่อนให้อึ่งอยู่แหล้วบ่ม่วน
ไป ไปด้วยค่ะ
หาเอาคุณเขา
อืมป่าอยู่นอกกินข้าว
ถ้าถ้าเจ้าถิ่นบ่ เจ้าถิ่นพาหลง ข้อยแฮ่งบ่มั่นใจข้อยจะว่า
ลาพี่น้องเป็นพี่น้องไปก่อน ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ด้วยจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมี <laughs> ฮ่าฮ่าเลยพี่น้องเอาสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องลาไปก่อน
เดินมองไม่บ้าง
เข้มๆ